bây giờ không, không ta đâu, không đâu, không bây giờ mà, không thôi đi, thôi đi, qua, qua bước chân lại thôi đây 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 đây, đây thôi đi, ai đi bước chân, ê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 , anh tôm được không? Được rồi, được, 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 แ่หนงไม่เหนียวออีน่าินเมื่อเดียวไี่อองาได้เอเรงงานได้ปืไเยอดอีกเมื่อนึงเดยวอีกไอไนเียวดเียวาดาด้นี่ลง้ว่าน้หนานะเฮ้ยหนว่าไหนดาเหนากซึงแท้หนีดานะเฮ้ยหนีด่าเปแนแล้ว

नाप okay. <laughs> สบายดีสบายดีดูคัเผาติ

สวัสดีสบายดีพี่น้องเราฟังไยสวัสดีพี่น้องเราฟังลาวเ้อทางยูทูบเบอร์ช่องบบาวโอเคสอบบลาวอยู่คันถาวซิตี้น้องเมืองจัมพรแควงสวรรณเขต ที่น้องทบบอกุกท่านชมพงลิ้ขอต้อนรับพน้องเข้าสู่ความสำราญกับเทศกาลสงกรานต์ปี64ครับผม